สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาว kanjanaporn duangmano ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ค่ะ ตลอดเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ราชการครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น มีความรัก และศรัทธาในวิชาชีพครู พัฒนาตนเองทางด้านวิชาการ การจัดการเรียนรู้ รูปแบบ การผลิต และการใช้สื่อการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล จิตวิทยาการเรียนรู้ พัฒนาแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โดยข้าพเจ้ามีคุณลักษณะที่เป็นพฤติกรรมประจำตัว ได้แก่ การยิ้มแย้มแจ่มใส มีการแต่งกายที่เหมาะสม ถูกกาลเทศะ ถูกระเบียบของทางราชการ มีการวางตัวให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ คุณวุฒิ และวัยวุฒิของตน มีการแสดงออกอย่างสุภาพและจริงใจ มีความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ มุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เข้ารับการอบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยมีการพัฒนาตนเอง การเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ เข้าร่วมอบรมประชุมสัมมนา หรือการศึกษาดูงาน ตลอดปีการศึกษา 2565 อาทิเช่น การอบรมความร่วมมือขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นที่ 12 การพัฒนาการเรียนรู้ ตัวชี้วัด อันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ด้านการศึกษา เข้ารับการอบรมสื่อยุคใหม่ การศึกษาออนไลน์ เข้ารับการอบรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การอบรมครูรุ่นใหม่ หัวใจพอเพียง อบรมโครงการรัฐสภาสัญจร เพื่อเด็กและเยาวชน เข้าร่วมกิจกรรม และเป็นวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ ในกิจกรรมการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ การสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย ภาคเหนือตอนล่าง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีการจัดกิจกรรมทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่ม สนใจและดูแลผู้เรียนอย่างใกล้ชิด มีการวิเคราะห์ผู้เรียนก่อนที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการสอนเสริมนอกเวลาเรียนให้กับผู้เรียนที่ไม่เข้าใจเนื้อหา และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสภาพของผู้เรียนมากที่สุด มีการวางแผน กำหนดขั้นตอนการสอน และมีการใช้สื่อการสอนที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ กำหนดเครื่องมือการวัดผลและประเมินผลได้ตรงตามวัตถุประสงค์ โดยเน้นกระบวนการวัดและประเมินผลให้ครอบคลุมทางด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ มีการประเมินทักษะชีวิตรายบุคคล มีการสังเกตพฤติกรรม การทำงานเป็นกลุ่ม แบบทดสอบก่อนเรียน และหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ร่วมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือ เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ โดยใช้แผนผังความคิด มีการสร้างบรรยากาศเชิงบวก ให้กำลังใจในการพูด การนำเสนองานของนักเรียน และแสดงความชื่นชม จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้คิด ฝึกปฏิบัติ และสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ ใช้เทคนิคการตั้งคำถาม การสนทนา ให้นักเรียนค้นหาคำตอบ สะท้อนความคิดเห็น ความรู้สึก สามารถเชื่อมโยง และสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยใช้สื่อที่หลากหลายตามกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น เกม คลิปวิดีโอ สื่อวิดีทัศน์ แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Kahoot, Facebook, Canva, CapCut โดยมีการเลือกใช้สื่อการสอนที่เหมาะสมกับเนื้อหาและสาระ และช่วงวัยของผู้เรียน มีการวัดผลและประเมินผลได้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ และนำข้อมูลผลการประเมินไปใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ เช่น การทดสอบก่อนเรียน การทดสอบหลังเรียน การสังเกต สอบถาม สัมภาษณ์ และการประเมินพฤติกรรมแบบเพื่อนประเมินเพื่อน แล้วนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และเผยแพร่ในวงวิชาชีพ PLC มีข้อมูลสารสนเทศ แสดงการพัฒนาทักษะชีวิต โดยการสังเกตและตรวจผลงานนักเรียนขณะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พบว่าคะแนนรวมของผู้เรียนรายบุคคลอยู่ในระดับดีมาก จากการที่ข้าพเจ้าได้เลือกจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตให้กับนักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างอิสระ ใช้เทคนิคการตั้งคำถาม สนทนา ให้นักเรียนค้นหาคำตอบสะท้อนความคิด ความรู้สึกเชื่อมโยง และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนในกลุ่ม ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพิ่มทักษะการสื่อสาร และรู้เท่าทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้ได้รับรางวัล อาทิเช่น รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน OBEC Award ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 11 รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน OBEC Award ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 11 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันทำอาหาร น้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70